กดกล้องไหมนะ
เอ้วีโอหนู
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็หนูกดวีโออ่ะ
เย้หนูกดผิดเหรอ
สวัสดีครับจดทะเบียนสมรสครับ
ช่องสาม คุณนี่ หาไม่เจอเลยเนี่ย เข้าอำเภอยังไงไม่ให้เขินนะคะ ขอ how to เขาก็รู้กันหมดว่ามาจดทะเบียน complete look เจ้าสาว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับเมย์และที่เก่าเวลาเดิมนะคะแล้วก็บรรยากาศเดิมๆเพราะว่าวันนี้จะมาแต่งหน้านะคะซึ่งการแต่งหน้าในวันนี้เนี่ยจะเป็นการแต่งหน้าที่จะเกือบๆเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมตรงที่เราอะกำลังจะแต่งหน้าไปจดทะเบียนสมรสค่ะ จะเรียกว่าแต่งหน้างานแต่งงานได้ไหมอะ ก็ได้แหละทุกคนมันเป็นการแบบว่าณวันหนึ่งผมก็แต่งหน้าไปงานแต่งงานของตัวเองซึ่งมันไม่ได้เป็นงานมันมันเป็นไปจดทะเบียนสมรสถือเป็นโอกาสนะคะมานั่งแต่งหน้ากับทุกคนแล้วก็อัปเดตซึ่งไม่รู้จะอัปเดตอะไรเอาตรงๆเพราะว่าตอนที่ถ่ายคลิปเนี้ยคลิปบอกเรื่องแต่งงานอะยังไม่ได้ออกอากาศเลยค่ะยังไม่ได้ปล่อยเลยทุกคนเพราะว่าเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นภายในหนึ่งเดือนแล้วเมย์ก็ยังตัดคลิปไม่เสร็จคุยอะไรดีคิดไม่ออกก็เป็นมานั่งแบบรำลึกความหลังไหมแบบว่าในที่สุดก็มาถึงจุดที่เราแต่งหน้าไปงานแต่งงานของตัวเองก็ให้มีกับเขาหน่อยให้มีจังหวะเอ้ยได้แต่งหน้าไปงานแต่งของตัวเองสักหน่อยวาระสำคัญนะฮะแต่ว่ากำลังจะคิดอยู่ว่าคือจริงๆมันแค่ไปอำเภอใช่ป่ะจังหวะถ้าเราจะจัดเต็มเกินอ่ะมันแปลกๆบอกเดินลงรถก็คือรู้เลยว่าคู่นี้มาทำอะไรบอกแต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะเราก็เจอกันกับคนที่อำเภอแค่ครั้งเดียวเองอะตอนจดทะเบียนป่ะหรือเราเจอกันบ่อยอะบัตรประชาชนหายป่ะเรื่องราวพี่นิกต้องไปทำบัตรประชาชนนะเนี่ยทุกคนบัตรประชาชนชีหมดอายุนะคะทุกคนแล้วก็เลยเดี๋ยวพาพี่นิกไปทำบัตรประชาชนด้วยเพราะว่าแต่งงานต้องใช้บัตรประชาชนแต่บัตรประชาชนพี่นิกหมดอายุ ถามว่าความพร้อมเท่ากับ ไม่แน่ใจแต่วันนี้ใช้รองพื้นของ แม็ก นะคะทุกคน แม็ก Studio Fix Fluid เอส พี เอฟ สิบห้า นะจ๊ะเบอร์ที่เมย์ใช้นะคะเป็น เอ็น ซี หนึ่งห้า นะคะทุกคนซึ่งก็มันก็จะเป็นงานแน่นๆขึ้นเลยอันนี้กดๆตามรอยไปนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้จะค่อนข้างไม่ได้มีอะไรมากมันคือหนึ่งวันปกติเลยที่จะแวะไปอำเภอไปจดทะเบียนนะคะแบบชิลๆนะซึ่งในส่วนของความพิถีพิถันบอในการแต่งหน้ามากขึ้นบอก็เป็นไปได้อยู่แต่ลงรองพื้นบางๆเพราะทุกคนยังเน้นความสบายผิวนะคะก็เป็น how to เลยเดียว how to แต่งหน้าเจ้าสาวเวอร์ชั่นให้เจ้าสาวเขาต้องใช้กับคนที่มีงานแต่งงานปะ คู่สมรส เขาใช้คำว่าอะไรก็เจ้าสาวเขาได้ละมั้งเป็นความเข้าใจได้ว่าไปแต่งงาน how to แต่งหน้าเจ้าสาวด้วยตัวเอง ปลอแต่งจริงบอเวอร์ชัน everyday look อ่ะงงแต่งหน้าเจ้าสาวเวอร์ชัน everyday look คือเมย์ไม่รู้จะเสีย self ดีไหมเพราะว่าแบบว่าเวลาที่เมย์แต่งหน้าค่อนข้างจัดเต็มคนรอบตัวหรือแบบน้องๆที่ร้านหรืออย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้แต่เขาจะชอบว่าอุ้ยแต่หน้าสดจะน่ารักกว่า มันแปลว่าอะไรอะทุกคนเรื่องราวนะคะทุกคนในส่วนของคืนก่อนวันจดทะเบียนสมรสตื่นเต้นบ่ feel แบบงานแต่งบ่ตื่นเต้นไหมแบบนอนไม่หลับ สลบแล้วไม่ได้เหนื่อยจากอะไรเหนื่อยจากชีวิตปกติลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะได้ผิวประมาณนี้ อุ๊ย อันนี้ลาเนสหรอ สมัยอังกฤษอะ ลอนดอนอะ แต่หมดอายุปะ ใช้ตั้งแต่พุ่นเดลอนดอนเดเรื่องราวนะมีแต่คนบอกว่า ทุกวันนี้ยังดูคลิปลอนดอนอยู่ ผมงงมาก หลายคนก็รู้จักกันตอนนั้นนะคะ รู้จักตอนคลิปลอนดอน มีแวะดมด้วย อุ๊ยยังหอมอยู่เลยอะ ที่อำเภอคือสภาพผมจะเป็นยังไง มันเรียกว่าอำเภอปะเขต เทศบาล ไม่รู้อะแล้วก็ลงแป้งอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เมย์ใช้เป็นแป้ง แม็ก ตัวนี้เป็น Studio Fix นะคะ เหมือนเดิม Powder Plus ปกติอะถ้าเป็น Everyday Look ของเมย์เมย์จะใช้แค่แป้งตัวนี้นะคะทุกคน คือกันแดดแล้วก็แป้งตัวนี้แล้วก็จบเลย จริงๆวันนี้ก็ใจอะอยากประมาณนั้นอยู่แต่ก็เอ้ย แกก็แต่งนิดนึง แกก็ทำเป็นแต่งน้อย หรือผมจะทำเป็นแบบข้ามๆขั้นตอนก่อนเพื่อจะได้ เพื่อจะได้แบบคลิปกระชับขึ้นมาหน่อย ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวส่องๆไปแล้วกันทุกคนว่าทำอะไร เขียนคิ้วดีกา เขียนคิ้วนะครับ ที่เขียนคิ้วของคุณน้องฉัดนะครับ ไม่เปลี่ยนใจเธอคนเดียวสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อแล้ว คือเราต้องจริงจังแค่ไหนวะ คือมันจะแค่ไปอำเภอใช่ไหมทุกคน คือตอนเนี้ยความจริงจังคือคิ้วอะจะไปถึงหูแล้วอะ มันเท่ากันบอคิ้วไปก่อนนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวว่ากันใหม่ ว่ากันตอนไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บเก็บ detail แล้วกัน แต่เดี๋ยวจะมาแต่งตาก่อนนะคะ ด้วย palette สองอันนี้นะคะ ก็คือเลือกเลือกมาตามสีตามทรงว่างั้นเถอะ อันนี้ Bobbi Brown นะคะ เป็น Nude Nude Palette นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น MAC นะคะ เป็น Connect in Color Eyeshadow Palette อย่างของ MAC นะคะ ก็จะเป็นสีโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลแบบ น้ำตาล แล้วก็ของ Bobbi Brown จะเป็น feel แบบแชมเปญแชมเปญแบบใสๆสดใสนะจ๊ะ สีไฮไลท์ไฮไลท์แตะๆไปที่กลางเปลือกตานะคะทุกคน เพราะวันนี้ผมจะเป็นผู้หญิงใสๆไปก่อน คือเล็งไว้แล้วว่าไอ้รูปวันนี้ที่จะถ่ายกันอะซึ่งถ่ายผ่านกล้องมือถือนี่แหละทุกคน ซึ่งเดี๋ยวก็ไปแต่งในแอปอีกทีนึงก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยเราจำเป็นต้องแต่งหน้าเยอะขนาดนี้ไหมเพราะเดี๋ยวเข้าแอปปุ๊บจบเลย ชีวิตสมัยนี้มันง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าเป็นแต่ก่อนอะคือจริงนะว่าเราต้องเอาหน้าให้แบบให้อยู่หมัดจริงอะแต่ทุกวันนี้คือ concern น้อยมากเพราะว่าเรามีแอปช่วยชีวิตสโนเหมยตูอะไรก็ว่าไป อันนี้คือเดี๋ยวใช้สีเป็นแบบใช้สีประมาณเนี้ยทุกคนมันเป็นสีแบบชมพูแต่มันมีวิงวิงอะเป็นโทนแบบเกือบเกือบจะน้ำตาลน้ำตาลอยู่เป็นสาว earth tone อะไรอย่างนั้นไป จริงๆเท่านี้ก็เสร็จแล้วเลยอะเสร็จแล้วได้ไหมอะไฮไลท์หน่อยก็ได้อะแล้วแล้วคือเวลาไม่เปลี่ยนแปรงอะ <laughs> คือใช้แปรงพู่กันเดิมเลยอะทุกคนอะไรอย่างนี้เหลือใต้ตาไหมอะเหลือใต้ตาให้มันแบบขาวๆอะใสๆ เป็น feel แต่งหน้าที่ที่เลือกไม่ได้ว่าเพื่อนจะแต่งหรือเพื่อนจะไม่แต่งค่ะเนี่ยมาค่ะ ดัดขนตานะครับ แล้วก็ปัดมาสคาร่าเมย์ไม่ได้กรีดอายไลเนอร์นะคะทุกคนเพราะว่าไม่ได้กรีดมานานแล้ว แล้วก็ขี้เกียจแล้วก็ชอบปัดมาสคาร่ามากกว่า ก็เลยรู้สึกว่าเออปัดมาสคาร่าอย่างเดียวก็ได้ค่ะแต่ถามจริงจะมีคนมาแต่งหน้าตามเหรอ เผื่อเอาไปแต่งเป็น everyday look บอกแล้ว มันคือ how to แบบ everyday look ได้อยู่เนี่ย feel แบบเฮ้ยไปทำงานได้อยู่ ติดต่อราชการได้อยู่ เดี๋ยวนี้มันมีเป็นแบบจองออนไลน์นะทุกคนจองออนไลน์แบบพวกงานเอกสารของเทศบาลของ ราชการอะทุกคนศูนย์ราชการอะลองดูก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีจองออนไลน์อย่างทำบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีจองช่วงเวลาออนไลน์ไว้นะคะทุกคน อย่างอันนี้ก็จองไว้แต่ทันไหมอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ ปัดมาสคาร่านะคะ Maybelline Hyper Curl จะบอกว่ามาสคาร่าหลังๆที่เมย์ใช้เมย์ไม่ได้เจออันที่ถูกใจอะชอบไอ้นั่นอะ Maybelline Maybelline สีหลอดสีชมพูม่วงๆอะอันอื่นเมย์ปัดแล้วมันแพนด้าทุกคน อันนี้ก็แพนด้านะ เดี๋ยวใช้ L'Oreal ดีกว่า Voluminous นะคะ Lash Lash Paradise ดีอยู่ สภาพเยินละ อันนี้พอได้ พอใครแน่ไม่ได้แพนด้ามาก ผมก็จะปัดแบบดูจริงจังนิดนึง เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ผมจะทำ คือเมย์อะเป็นคนที่ปัดขนตาแล้วมันตาโตขึ้นแล้ว เมย์ก็เลยเอ้ยฉันจะไม่ทำอย่างอื่นแล้วเด้อ ชึบ อันนี้ลิปนี่นะ ไม่ใช่ที่ทาหาที่เขียนใต้ตา นี่ฮะ Laura Mercier นะคะทุกคน เป็นดินสออย่างนี้ แล้วก็สีเทียนอะจะเป็นสีมุกๆ ชอบชอบชอบเอามาแบบไฮไลท์แบบธรรมชาติอย่างนี้เฮ้ย ก็ไม่ได้ธรรมชาติขนาดนั้น ก็สดใสเกินอยู่ แล้วก็เกลี่ยได้ทุกคนมันเกลี่ยได้ ชุบชุบต่อไปจังหวะเนี้ยต้อง shading ละเมย์ว่า นี่ทุกคน bronzing powder นี้ดีมากอะของ Gosh ซึ่งเขาอะเข้าไทยมานานแล้ว แล้วเขายังอยู่ไหมใครรู้บ้าง ใช้มาแบบแต่อ้อนแต่ออกอะคือแบบใช้มานานมาก สีมันอ่อนๆ พอดีพอดีนะคะทุกคน แล้วก็คือมันก็ไม่มากไปไม่น้อยไปนึกออกมะคือถ้าถ้าอยากให้มันแบบธรรมชาติกว่านี้ สามารถเคาะแป้งหรือแตะเบาๆอะแต่สีเขาจะไม่ได้โหดร้ายเกิน แล้วสีมันเป็นออกแบบ undertone มันออกเหลืองๆ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาธรรมชาติดีแฮะ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ shading ไปก่อน ประมาณนี้ ประมาณนี้ กรอบหน้าบ่ออะไรบ่อ อันนี้ก็ระบายกรอบหน้าไป ให้มันเกิดแสงและเงาตามธรรมชาตินะจ๊ะ อ๋อ ไปเรื่องคำถามเกี่ยวกับงานแต่งงานไหมเพลินๆไปก่อนเพราะว่าไหนๆมันก็คลิปแต่งงานเนาะตอนแรกจะบอกว่าอุ๊ยหลายคนก็จะทักไม่มียังไม่มีคำถามจากทางบ้านแต่คิดว่าหลายคนอาจจะมีเอ้ยถามก็คือเปลี่ยนนามสกุลบ่จะเปลี่ยนเป็นนางสาวไหมคือถ้าเท่าที่เมย์ทราบมาคือเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องเปลี่ยนนามสกุลตามกันแล้วก็ได้เมย์ก็เลยคิดว่าเมย์จะใช้นามสกุลเดิมนะคะเพราะว่าเรื่องเอกสารน่ะพี่สาวเมย์เปลี่ยนนามสกุลตามสามีใช่ปะพี่สาวเมย์บอกว่าเอกสารมันเยอะมากคือมันแบบลำบากมากคือชีบอกว่าแบบมันต้องทำเรื่องเยอะแล้วมันตามเปลี่ยนทุกอย่างแบบในชีวิตเยอะมากเมย์ก็เลยแบบ <gasps> ฉันกลัวเพราะว่าของเมย์มันมีแบบวีซ่าบ้างมีอะไรบ้างแล้วเมย์ก็เห็นว่าเวลาเดินทางต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยถ้ามีการได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหรืออะไรสักอย่างอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะน่าจะประมาณคือไม่เห็นบางประเทศคือเขาต้องแบบพกเอกสารการเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างงี้ด้วยอะทุกคนซึ่งมันแบบ <gasps> ผมกลัว ผมก็เลยเออ เป็นนามสกุลเดิมไปก่อน แต่ตอนนี้ขอปัดแก้มละเมื่อกี้ แตะนานไปหน่อย Charlotte Tilbury นะคะทุกคน มีคนถามหลายรอบมากว่าหุยสีแก้มสวยมากในคลิปก่อนๆนะคะ สีแก้มอะไรคือสีนี้ค่ะทุกคนกำลังจะอ่าน คือสี Cheek to Chic นะคะทุกคน Cheek to Chic มันชื่อรุ่นอะแต่สีนี้คือสี Pillow Talk นะคะ ก็มันจะเป็นสีแบบอย่างเงี้ย มันจะเป็นสีนุดๆรอบๆสี ตรงกลางเป็นสีเหมือนไฮไลท์ แต่ปัดมาสวย แต่ปัดมาคือสีออกเยอะเด้อ เนี่ยสีมันจะแบบเฮ้ย สีผู้รากมากนิดนึงผู้รากมากดีแบบมันจะเป็น nude nude เนื้อเนื้อน้ำตาลชมพูส้มๆเนาะสีมันประมาณนี้ไม่รู้จะอธิบายคืออธิบายตัวเองอธิบายสีงงๆอีกละแล้วก็เมย์จะปัดมาที่จมูกนิสซึ่งไม่นิสแล้วตอนนี้ feel เขินบ่อจังหวะจดทะเบียนมันจะเอ้ยมันเขินนะ ปัดแก้มแดงโพดและต่อไปผมจะจบที่บานิลาโคนะคะทุกคนมันเป็นสีแบบไล่สีอย่างนี้เป็นม่วงม่วงชมพูน่ารักมากอันนี้คือสี Violet Holic นะคะทุกคนมันน่ารักจุ้มปุกจุ้มปีกอะมันแบบเออสดใสแต่ตอนนี้นะเอาจริงกล้อง iPhone ก็ไม่หลอกนะที่เห็นว่าสีมันสดอะมันแดงไปอันนี้ปัดออกได้ค่ะทุกคนทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยแปรงเปล่าผมก็ blend ก่อนจังหวะนี้คืออยากให้มันเห็นว่ามันจุดเริ่มต้นของแก้มคือตรงไหนจุดเริ่มต้นของไฮไลท์คือตรงไหน แปรงมีกลิ่นแต่เป็นกลิ่นที่ซักแล้ว อย่านะผมล้างแปรงอยู่สามปีครั้งตามคำแนะนำเขาบอกว่าควรล้างทุกสัปดาห์แต่งหน้าน้อยคงไม่เป็นไรเนาะ ประมาณนี้แก้มแดงๆเขินๆต่อไปทาลิปไหมลืมเติมไฮไลท์นะเออลืมทาไฮไลท์นะแต่เดี๋ยวทาลิปก่อนทาลิปด้วยวานิลาโคเหมือนเดิมแห้งแล้ว กลิ่นมันแปลกๆแล้ว เป็นโครงการใช้ไปเช็คไปคือเช็คกลิ่นเช็ครูปรสกลิ่นเสียงว่ามันดูแบบเอ้ยมันหมดอายุยังมันเสียยังอะไรเงี้ยอันนี้ Benefit นะคะ Cha Cha Tint นะคะจะบอกว่าของ Benefit เนี่ยดีมากคือถ้าทาตอนที่ปากโล่งๆเลยอ่ะมันจะสีธรรมชาติมากทุกคนแต่อันนี้มันจะดูเป็นสีอ่อนๆใช่ไหมคือทาที่ปากอ่ะมันจะเป็นสีแบบธรรมชาติธรรมชาติอ่ะเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี่ยมันจะเป็นสีเจือๆแบบใสๆเอาใสเกินมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าจริงทุกคนมันธรรมชาติดีแต่ว่าไม่ค่อยติดทนมากเท่าไหร่นะคะทุกคนคือมันจะไม่ทนเท่า tint แบบสีเข้มๆแบบนี้เมย์ก็เลยต้องทา tint สีเข้มๆไว้ด้วยเนี่ย แล้วก็ซับออกแล้วก็จบด้วยเหมือนเดิมครับ Charlotte Tilbury นะครับสี Super Cindy นะคะทุกคนเป็นสีแบบนูดๆไม่มีอะไรมากทาทาไปรูด มันจะอ่อนๆหน่อยอันนี้ไม่ได้แตะๆนะเพราะว่าสีมันติดออกมายากอันเนี้ยเนื้อมันแบบมันเขาเรียกว่าอะไรมันแห้งๆหน่อย แล้วก็ใช้นิ้วนะคะอุ้ยนิ้วก้อยมันงอทุกคนเห็นปะใช้นิ้วในการเกลี่ยขอบนิดนึงให้มันเอ้ยเหมือนเดิมไร้รอยต่อฟุ้งๆพูดถึงนิ้วหลายคนหลายคนเท่ากับไม่มีไม่มีใครถามหลายคนถามมาว่าเฮ้ยแหวนงานแต่งงานอยากเห็นจังเลยค่ะแหวนแต่งงานยังไม่มีเลยค่ะทุกคนมันงงๆปะเดี๋ยวอย่าเพิ่งงงเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้นี้เราบอกก่อนคือแม็กอันเนี้ยดีมากคือถ้าใครได้รอดูคลิปถึงปลายปีอันเนี้ยมันจะไปอยู่ใน favorite ของเมย์เลยอ่ะมันมันคือสิ่งที่ดีมากๆเลยอ่ะอันนี้สี Y Sumac นะคะแปดเก้าศูนย์ Powder Kiss Velvet Blur อ่า Slim Lipstick ของ แม็ก เมย์เรียกแต่ว่า แม็ก แท่งยาวๆอะค่ะแต่สวยแล้วดีแล้วติดทนแล้วโอ้ยเขาเกิดมากับฉันคู่กับฉันคุณนิกร้องไห้แล้วนะอันนี้ดีมากอะสีสวยติดทนติดทนคือเนื้อมันดีคือเมย์เคยบอกแล้วว่าเมย์ไม่ต้องการลิปที่มันติดทนมากเมย์ต้องการลิปที่ทาแล้วสบายปากแล้วสีสวยแล้วก็ติดประมาณนึงไม่ใช่เดินออกจากนอกบ้านลมปลิวก็ไปแล้วหรืองับปากกินน้ำสองทีคือไม่อยู่แล้วอันนี้คืออยู่ก็เติมอะไรให้มันเข้มขึ้นนะคะก็จะเป็นสีปากเดิมๆที่เมย์ทามาโดยตลอดนะทุกคนอ่ะเมื่อกี้พูดถึงลิปปะท่านถ่ายจากทางล่างอ่ะเดินเดินนิดนึง ขอบอกอีกอันเดียวแล้วจะปัดไฮไลท์ละไฮไลท์ Charlotte Tilbury เหมือนเดิมทุกคน อันนี้คือ Glow Glide Face Architect Highlighter สี Champagne Glow นะครับ เป็น highlighter ดาวๆอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะแหวนแหวนแหวนกลับมาเรื่องแหวนให้มันดูมีอะไรเกี่ยวกับการแต่งงานหน่อย แหวนคือยังไม่ได้มีเลย เพราะว่าคุยกับพี่นิกว่าสรุปว่าเราจะยังไงเราจะมีไม่มีก็เดี๋ยวมีก็ได้ แต่ว่ายังไม่ได้ไปซื้อคือคิดว่าเดี๋ยวจะไปเลือกซื้อด้วยกันนะคะ แต่ว่าเหมือนว่าต้องไปเลือกซื้อที่กรุงเทพหรือเปล่าหรือใด ๆ แล้ว ยังไม่ได้ไปกรุงเทพเท่านั้นเลย ก็เดี๋ยวมีเวลาจะไปซื้อนะคะ เพราะว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ขั้นตอนสวมแหวนมันจะมีอยู่ตรงไหนของเรื่องราวในครั้งนี้มันจะแค่แบบซื้อแหวนแล้วก็แบบอ่ะฉันให้เธอเธอให้ฉันเรารู้กันนี่คือแหวนแต่งงานมันอาจจะเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเสร็จแล้วอะหน้าเงาไปไหมอะทุกคน คือในกล้องอาจจะดูเงาเกินของจริงก็เงาเกินค่ะ มันมันฉ่ำบอกบางคนเฮ้ยออร่าจับ เปล่า highlighter จับไฮไลท์ฉ่ำก็คือออลงออร่าอะไรพักก่อนไฮไลท์เข้าเท่านั้นนะคะทุกคนตอนนี้เป็นหนังปลาทูแล้วดูดิ อันนี้ก็คือปัด finish อ่าเขาเรียกว่าอะไรปัด setting ทั้งหมดนะคะ ด้วย Hourglass นะคะ Diffuse Light นะคะ ก็ปัดไฮไลท์นิดๆหน่อยๆ ให้มันแบบเอ้ยหน้าสว่างขึ้นอะไรอย่างงี้ จริงๆเหมือนจะเสร็จแล้วเลย เดี๋ยวฉีด setting spray สักหน่อยเนาะให้มันดูแบบ complete look เจ้าสาว เทคนิคก็คือการฉีดสเปรย์และเปิดลมใส่หน้า ให้น้ำมันซึมเร็วๆอะถ้าไม่มีพัดลมก็คือใช้มือพัดวีหน้าเอาอย่างเงี้ย เพื่อให้แบบสเปรย์มันตึบเข้าไปในกับเครื่องสำอาง เอาจริงๆนะตอนเนี้ยจุดกังวลของเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้แบบเอ้ยกี่โมงแล้วจะไปทันไหมไปถึงทำอะไรเดี๋ยวสักอะไรนี่ค่ะ ทำไว้อะคือเห็นเขาทำกัน แต่ไม่รู้ทำแล้วมันออกมาเป็นขนาดไหนยังไง แปลกๆละอย่างนี้หรออย่างนี้หรออุ๊ยก็ได้อยู่นะอันนี้ก่อนฟึบ ทุกคนทรงผมมันแปลกๆปะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปทำผมก่อน <gasps> ช็อกถล่ม มาค่ะทุกคนก็สรุปว่าไม่ได้ทำผมนะคะ เพราะว่ารีบค่ะตอนนี้จะ สิบเอ็ดโมงแล้ว แล้วพี่นิกอะจองคิวแบบ สิบโมงถึงเที่ยง แล้วตอนเนี้ย สิบโมงสี่สิบเก้าละ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหลุดคิวเมื่อไหร่ เพราะว่าต้องมีทำบัตรประชาชนหนึ่ง จดทะเบียนอีกหนึ่ง และในส่วนของลุควันนี้ ก็ไม่มากไม่มาย แต่ไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาไปจดทะเบียนอะเขาชิลกันเบอร์ไหน หรือมันต้องเขินบ่มันเยอะไปบ่
ไม่เยอะแล้วเราชิวๆอันนี้เรียกลุกชิวๆอยู่บ้าน นะ
พี่นิกคุณเลยป้ายบ่
นี่ไง
คุณต้องหาที่จอดบ่
ใช่
อุ้ยแล้วคนเยอะอยู่เดอุ้ยน้องเห็นน้องเห็นธีมของทุกคนละ dress code ทุกคนในวันนี้ขอเสนอคำว่าไพรเวทเหมือนแบบติดต่อราชการเพิ่งออกจากบ้านและเรา
มันก็สบายสบาย
เกือบจะใส่คาดผมด้วยซ้ำเข้าอำเภอยังไงไม่ให้เขินนะคะขอ how to เขาก็รู้กันหมดว่ามาจดทะเบียน
ไม่คนก็แต่งตัวอย่างนี้ก็มี
หาไม่เจอเลยเนี่ยนิกโอ๊ย ไปค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้กำลังนั่งรอพี่นิกทำบัตรประชาชนนะคะ และเมย์ก็ได้เบิกตัวพยานของการจดทะเบียนสมรสในครั้งนี้มาแล้วค่ะ นั่นก็คือมีคุณแม่และคุณพ่อนะคะ
พยาน
ผู้ซึ่งจะรับบทเป็นพยาน
พยาน
ในการจดทะเบียนสมรสในครั้งนี้ รู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นนิดนึง
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นหน่อย
ตอนตัวเองจดทะเบียนเองตื่นเต้นขนาดนี้ปะเนี่ย
ไม่
ทำไมวันนี้ใส่ชุดสีสดใสจัง
วันจันทร์ไงคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับงานแต่งหรืออะไรยังไง พิธีจดอะไรยังไง แต่ว่าวันจันทร์สีเหลือง เดี๋ยวไว้ตัดภาพไปตอนจดเลยตอนนี้ทำบัตรประชาชนให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะไปค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเดินทางไปที่ที่ว่าการอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ คือเดินย้ายตึกนั่นแหละเหมือนเดินทางไกลแต่ว่าก็คือแค่ย้ายตึกนะจ๊ะก็เขาจดทะเบียนอีกตึกหนึ่งเพราะเหตุใดผมก็ไม่อาจทราบได้คุณนิก
เอามาแล้ว
ไปไปเอาทะเบียนบ้านนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจริงๆใช้ไหม How-to จดทะเบียนสมรสก็คือไปจองคิวออนไลน์แล้วก็เตรียมบัตรประชาชนฮะกลับไปอาคารเดิมเหรอ คือแบบภาพที่คิดไว้นึกออกปะเป็นแบบเอ้ยตัดภาพมาคือนั่งจดสวยๆอะไรเงี้ยของจริงก็คือเดินฉ่ำ
ขอบคุณครับ
ช่องสาม
สวัสดีครับ จดทะเบียนสมรสครับ จองคิวออนไลน์มาครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้แนะนำว่าอย่าเอาไปเคลือบนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าบางสถานที่ราชการหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่รับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับอุ้ย
เฮ้ย ครับ
เป็น feel แบบเดินถือป้ายไปก่อน เหมือนทัวร์ทุกทัวร์เที่ยวอ่ะ แล้วก็ถือแบบมาจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนได้มาแล้วเป็นเอ่อใบสำคัญการสมรสนะจ๊ะ เรื่องราวก็คือเสร็จไวว่องว่องไวเวอร์เพราะว่าเนี่ยเสร็จภายใน สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปด นาทีนะ ก็คือประมาณชั่วโมงครึ่งมั้งทุกอย่างไปไวมากแค่รอคิวนิดๆหน่อยๆแต่พอได้คิวปุ๊บก็แป๊บเดียวเลยนะคะเซ็นเซ็นเซ็นจบแล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมไม่มีอะไรมีบัตรประชาชนหาพยานซึ่งพยานเนี่ยจริงๆถ้าไม่มีก็คือสามารถแบบขอความกรุณาคนแถวๆนั้นได้รบกวนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่มีอะไรง่ายมากไม่ว่าเรื่องราวค่ะเนี่ยยากสุดคืออะไรหาคู่ค่ะหาคู่มาจดเนี่ยยากสุดละ
อืม <chuckles>
เอาหัวหัวเราะอะไรอ๋ออันนี้คุณพ่อนะคะชวนมาไหว้พระที่ศาลหลักเมืองนะคะแบบเอาฤกษ์เอาชัยนะคะประมาณนั้นเนื่องจากไม่รู้จะทำอะไรแล้วเอาตรงๆไปไหว้พระก็ได้นะจ๊ะ
อ้าว
จดทะเบียนเสร็จก็กลับสู่โหมดปกติของชีวิตคือมากินกาแฟค่ะ
ยินดีด้วย เริ่มชีวิตคู่ หนักนิดเบาหน่อยก็ต้อง
สู้กันไป
อภัย
หนักนิด
นะ
ตรงเนี้ย
อันนี้หนักนิดนึง
อ่ะแล้วมีอะไรในชีวิตคู่ที่แม่อยากจะแนะนำไม่ว่าจะกับเมย์หรือจะกับคนดูอ่ะ
ชีวิตเออก็เริ่มชีวิตคู่เนาะเออแม่ก็ยินดีด้วยเออ
อ่า
ต่อไปก็ใช้ชีวิตนะนิดนึง
เอางี้นะ ตื่นเต้นกว่าจดทะเบียนอะไรเขาจะพูดอะไรนิดนึงการสื่อสารอาจจะต้องใช้คำแปลลืมบอกว่าคุณพ่อคือนั่งกินกาแฟข้างล่างนะทุกคนคืออันนี้ขึ้นมาถ่ายรูปกันขำๆก็เลยชวนคุณแม่มานั่งคุยอะไรอะไรอะไรนิดนึง
ฟังกัน
อ่า
ให้ฟังกัน อย่าใช้อารมณ์ แต่ก่อนอาจจะมีนิดนึง แต่นี่ก็เริ่ม
ความรักหรือเปล่าที่มันมากขึ้นก็อาจจะมีบ้างเพราะว่าคงเมย์กับพี่นิกทำงานด้วยกันก็จะมีจังหวะแบบกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆอย่าเรียกว่ากระทบกระทั่งกันเลยเป็นเมย์กระทบกระทั่งพี่นิกซะมากกว่า
ไม่หรอก นั่นแหละ อืม ฝากพี่นิกดูแลเมย์ด้วย ตั้งแต่พี่นิกมาอยู่ที่ขอนแก่นนี่แม่ก็บอกกับพี่นิกตลอดเลยว่า ฝากดูแลเมย์ด้วย มีพี่นิกแล้วแม่ก็หายห่วง แม่ก็หายห่วงแต่พี่นิกมาดูแลเมย์นั่นแหละ ตั้งแต่มาแล้วก็มาเริ่มต้นใช้ชีวิตนี่ก็ขอบคุณพี่นิกตลอดเวลาที่ดูแลดูแลเมย์แทนแม่ แม่ happy นะ
ขอบคุณครับ
happy
ยินดีมากๆครับ
นะ happy มาก
ก็จะดูแลเมย์จนแก่นั่นแหละครับ
นั่นแหละอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
แล้วเป็นไงชีวิตคู่ของจริง
มันก็มีนิดมันมันมันก็ต้องมีมั่งแหละ ไม่ perfect
นิด
นั่นแหละ
<laughs> ต้องเรียนรู้
นึง
นิดนึง
ใช่
นิดนึงต้องเรียนรู้กันไป
เรียนรู้
คนเราโดยปกติแล้วไม่มีใคร perfect สมบูรณ์กันอยู่แล้ว อยู่ที่ว่า
ปรับ
match กันแล้วก็ปรับจูนยอม
ปรับ ใช่
กันอภัยกัน
ใช่ เหมือนพี่นิกเลยยอมเมย์ตลอด
เมย์ก็ยอมอยู่
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอาเอ้ยเป็นไรหนูเป็นไร
ก็วันนี้ประมาณนี้ทุกคนเก็บภาพบรรยากาศการจดทะเบียนสมรสนะคะง่ายๆมาให้ได้ดูกันก็บันทึกเป็นความทรงจำของพวกเรานะคะทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ร่วมกันมานะคะเดินทางด้วยกันมาไปทำเรื่องทำราวจดทะเบียนด้วยกันมาร่วมมาเป็นสักขีพยานให้กับเรา
<laughs> สักขีพยาน
ใช่
ได้ค่ะวันนี้ก็ขอตัวไปแล้วนะคะเอาไว้มาเจอกันใหม่เรื่องราวชีวิตถัดไปจะเป็นอะไร
ลองดู
รอดูไม่ใช่ลองดูจะลองทำไม ทำไมต้องลองนิดนึงศัพท์อาจจะผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนแต่เป็นเรื่องปกตินะคะ
เหรอ
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ
ครับ
จดแล้วจ้าแต่งแล้วจ้า